คงจะลำบาก เราทำงานวิจัยต่อไม่ได้แน่ เครื่องช่วยหายใจในราคา ห้าพัน บาท เวลาเจาะแล้วมันไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดเนี่ย เนื้อตายแล้วก็เป็นอักเสบเลยนะครับ เขามีโจทย์เขามีอะไรอยากให้เราแก้ หาโอกาสอันนั้น โอกาสนั้นมันมีมีมาอยู่เสมอ
สจลของเรามีนักวิจัยที่มีศักยภาพสูงมากๆ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีนักวิจัยชั้นแนวหน้าของโลกและของประเทศ รายการ INNO Talk จะนำทุกสิ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้รู้ว่ากว่าจะเป็นนักวิจัยระดับโลกและระดับชาติต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร
ผมจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหิดลนะครับเป็นหลักสูตรรังสีเทคนิค หลังจากนั้นก็ต่อปริญญาโทที่มหิดลเหมือนกัน สาขาอุปกรณ์ชีวการแพทย์นะครับ ตอนนั้นก็อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ก็เผอิญเนี่ยเราก็ไป search หาทุน ก็มีการประกาศทุนของกอพนะครับ เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยทางลาดกระบังเนี่ยมีงานวิจัยทางด้านการแพทย์แล้วคือตอนนั้นเนี่ยส.ไพรัตน์ท่านต้องการให้นักศึกษากลับมาเนี่ยเพื่อมาปูทางทางด้านการทำ ซี ที สแกนต่อ ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลยได้รับทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ทั้งปริญญาโทและปริญญาเอก ตอนกลับมาเนี่ยก็เผอิญโชคดีไปเจออาจารย์มนัส search ดูว่าใครทำทางด้านนี้บ้าง ก็ไปเจออาจารย์มนัส ก็เลยเข้าไปหาท่านว่าเนี่ยผมจบทางด้านนี้มา เห็นท่านทำทำทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์เนี่ยก็เลยอยากมาทำงานกับท่าน ท่านก็เลยต้อนรับเลยนะครับ เรียกผมมาเลย แล้วก็ทำกับท่านตั้งแต่นั้นมา ก็อยู่กับทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์มาตลอดเลยนะครับ ก็เห็นว่าถ้าเราทำทางด้าน เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยกลับมาเนี่ยคงจะลำบาก เราทำงานวิจัยต่อไม่ได้แน่นะก็เลยเบนเข็มไปทางทางด้านภาพทางการแพทย์ ก็เลยมีงานวิจัยทางด้านภาพทางการแพทย์นี่เยอะนะครับ กลับมาก็มาทำวิจัยต่อแล้วก็ในช่วงประมาณปีที่ สองศูนย์หนึ่งเก้า ที่เป็นช่วงโควิด ก็มีการเบนเข็มมาทางทำทางทางเครื่องมือนิดนึง ช่วงนั้นเนี่ยเราจะทราบว่ามีเครื่องช่วยหายใจขาดแคลนนะครับ ก็เลยได้รับการติดต่อว่าเนี่ย เราอยากจะทำเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเป็นโมเดล สำหรับสจล ก็เลยเข้ามาช่วยนะครับ สจล เราทำเครื่องมือแพทย์ เครื่องช่วยหายใจในราคา ห้าพัน บาท ตอนนั้นก็เป็น เป็นไวรัลมากนะครับ อินเทอร์เน็ต มันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ เช่นการวิจัยทางด้าน เครื่องช่วยหายใจที่ได้ใช้พวก เครื่องเป่าลมนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยอื่นๆอีกมากมาย เช่น การทำโดรนที่จะช่วยขนส่ง ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน เอ ไอ Deep Learning งานวิจัยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรา เราจะได้โจทย์มาจากหมอ คือหมอเขาจะติดต่อมาเนี่ยเขาเขาอยากจะทำอันนี้ เราก็มาช่วยเขานะครับ อันหนึ่งที่กำลังทำตอนนี้ก็คือการให้สารน้ำเกลือทางหลอดเลือดเนี่ยถ้าเกิด เวลาเจาะแล้วมันไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดเนี่ย มันจะทำให้ตรงนี้เนื้อตาย นะครับ เนื้อตายแล้วก็เป็นอักเสบเลยนะครับ เขาก็เลยอยากจะหาเครื่องมือที่จะ detect ว่า เออมันมีการเจาะเข้าไปในหลอดเลือดหรือยังเป็นเครื่องต้นแบบที่จะช่วยให้เขา ต่อสร้างแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ในด้านของการวิจัยในมหาลัย นะครับหรือหรือการจบไปทำงานเนี่ยนะครับนักศึกษาจะ ออกไปเนี่ยจะมีจะไปทำงานวิจัยเนี่ยก็น้อย นะครับเพราะงั้นแรงบันดาลใจซึ่ง ซึ่งจะบอกก็คือว่าเราพยายามทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่จะ ช่วยประเทศเรานะครับอย่าไปทำอะไรที่มันชั้นสูงเกินไปนะครับแล้วก็พยายามทำอะไรที่ ที่สามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาทาง ทางการแพทย์ได้อย่างเช่นการ การโคกับ ผู้ที่มีปัญหาเช่น หมอในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเขาติดต่อมาเยอะเลย เขามีโจทย์เขามีอะไรอยากให้เราแก้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อนอันหนึ่งที่ทำให้เรา อยากจะช่วยแล้วก็อยากจะทำงานวิจัยต่อ จนถึงวันนี้นะครับ ระยะหลังๆเราก็ทำงานวิจัยซึ่งเน้นไปทางประโยชน์เพราะว่าเรารู้สึกว่า เรา ตีพิมพ์ผลงานเพียงพอแล้ว เราอยู่ในระดับซึ่ง เรา อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องทำงานวิจัยทางด้านเบสิกแล้ว ก็อยากจะทำอะไรที่มันมีประโยชน์สำหรับประเทศนะครับ หลังๆเราก็พยายามที่จะทำอะไรที่มันใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งอนาคตเราก็จะมี การพัฒนา การทำโดรนซึ่งจะส่ง ผลิตภัณฑ์ยานะครับอันนี้จริงๆก็เป็นงานวิจัยของของวศินเขานะครับ เรามีความร่วมมือกับหลักๆเลยนะครับกับทางญี่ปุ่น เพราะว่าเราเนี่ยจริงๆเรามีงานวิจัยวิชาการร่วมกันที่เรียกว่า Biomedical International Conference นะครับ เราทำมาแล้วสิบห้าปีนะครับร่วมกับทางญี่ปุ่นเขา มีการทำวิจัยร่วมกันมาเป็นระยะระยะ เราส่งนักศึกษาเราไป ฝึกงานเราไป exchange กับญี่ปุ่นอันนี้เป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นมานานแล้วนะครับ หลังๆเราก็เริ่มมี connection เพิ่มเช่น เรามี การทำวิจัยร่วมกับทาง ทางไต้หวัน ทาง เอ็น ซี เค ยู หรืออย่าง partner เราใหม่ๆนี้เราก็ทาง ทางกลาสโกว์หรือทางออสเตรเลีย เรามี โปรแกรมร่วมกันในในหลักสูตรนะสองบวกสอง ส่วนแหล่งทุนที่เราได้มาเนี่ย เราก็ขอทุนแรกๆเลยแล้วก็มีทุนขอทุนไปทั้งทั้งทั้งสกวทั้งวชนะครับหรือทางสถาบันเรานี่ก็เป็นแหล่งสนับสนุนทุนที่ดีนะครับเราขอทุน จากคีสนะครับแล้วก็ทางคณะก็ให้เราให้ทุนเราอย่างดีโดยเฉพาะนักศึกษาปริญญาโทเอกโทเอกเนี่ยเป็นการทำวิจัยที่จะช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงของสถาบัน อันนี้เราต้องพยายาม invest เข้าไป หลังๆนี้เราก็ยินดีที่ทางคณะ สนับสนุนเรื่องนี้มากเลย คือโทเอกนี่คือได้เรียนฟรีเลยนะครับอันนี้เราคิดว่า คณะเราสถาบันเรามาถูกทางแล้วนะครับหลังๆเนี่ยจะเห็นว่า paper คิว วัน พวกนี้เราพุ่งมากนะครับอันนี้ก็เป็น อันหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากไอ้ไอ้ ทุนที่เราให้กับโทเอกอันเนี้ยนะครับ จริงๆตรงนี้มันอยู่ที่แต่ละคนนะ คือจริงๆ การชอบ งานวิจัยการทำวิจัยเนี่ยเป็นอ่าเป็นนิสัยของแต่ละคนนะครับแต่ว่า มันมีปัจจัยที่ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับบางคนเนี่ยจบมาชอบทำงานวิจัย แต่ไม่มีโอกาสหรือคนที่ทำชอบทำงานวิจัยแล้วเนี่ยพอกลับมาแล้วเนี่ย ก็ ไม่ได้ต่อเนื่องจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกว่า เราถ้าเราชอบงานวิจัยแล้วเนี่ยนะครับเราต้องพยายามที่จะ หาโอกาสอันนั้นโอกาสนั้นมันมีมีมาอยู่เสมอเท่าที่ผมเห็นมาว่า อาจารย์ที่ประสบความสำเร็จเป็นสอทั้งหลายเนี่ย จริงๆเขาเขาต้องทำงานวิจัยด้วยด้วยตัวเองให้ได้ก่อน นะครับเขาทำได้สักพักหนึ่งเนี่ย พอมันมี มีชื่อเสียงหรือว่ามีมี publication ออกไปเยอะๆเนี่ย นักศึกษาเขาจะรู้จัก และเขาจะเข้ามาหา นะครับจะช่วยให้เรามีงานวิจัยที่มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ขอฝากนิดนึงว่า นักศึกษานักวิจัยรุ่นใหม่เนี่ยนะครับพยายามที่จะต้อง ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับเรามีจริงๆเรามี เรามีทุนให้อยู่แหละนะครับ แล้วเราพยายามที่จะใช้ทุนอันเนี้ยพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนสร้างชื่อเสียงไปเรื่อยๆพอเรามี เรามีชื่อเสียงแล้วแล้วนักศึกษาจะเข้ามาหาเราเองนะครับเราไม่ใช่ว่าจะรอให้นักศึกษาเข้ามาก่อน ในช่วงที่เรายังไม่มีอะไรเลย